สวัสดีครับผมสมคิดแก้ปัญญาครูสอนวิชาช่างตัดผมชายแผนกวิชาช่างตัดผมชายวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่สาขาวิชาช่างตัดผมชายเป็นสาขาวิชาหนึ่งที่ได้รับความนิยมมีผู้สนใจเข้าทำการศึกษาและประสบความสำเร็จนำไปประกอบอาชีพได้ในปัจจุบันทำให้เกิดความมั่นคงมีรายได้ในระดับหนึ่ง จุดประสงค์ของการเรียนวิชาช่างตัดผมชายคือได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ของช่างตัดผมชายทุกชนิดได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการใช้เครื่องมือการบำรุงรักษาที่จะนำไปใช้กับการตัดผมจริงได้นำไปใช้กับการตัดผมทรงนักเรียนทรงรองทรงการซอยผมสำหรับผลสัมฤทธิ์ของการสำเร็จการศึกษา
แข็งเราแล้วมันก็ใกล้มือที่เราจับ แต่เราต้องเกร็งข้อมือนะเวลาที่เรา
ปัจจุบันศิษย์เก่าของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ได้นำอาชีพนี้ไปประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับตนเอง สำหรับผู้ที่ร่ำเรียนไป สามารถออกแบบตัดผมได้ทุกทรง ซึ่งเป็นทรงที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันท้ายสุดนี้ขอเชิญชวนท่านที่สนใจ มีใจรัก ในอาชีพช่างตัดผมชายให้เข้ามาศึกษาเล่าเรียน ในวิชาชีพนี้ แต่ขอฝากไว้ท่านนิดหนึ่งว่า ท่านมาต้องมาตามใจชื่นชอบอย่างแท้จริงขออย่ามาตามกระแสคือคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก มาเรียนตัดผมชายดีกว่าซึ่งจะทำให้ท่านไม่ประสบความสำเร็จขอฝากแผนกวิชาช่างตัดผมชายไว้นะครับแล้วพบกันนะครับ